ในส่วนของรุ่นที่เป็นระบบไฮบริดเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยอันนี้เคลมไว้ว่าประหยัดน้ำมันเยอะเลยทีเดียวในปัจจุบัน
อืม
และเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับการเปลี่ยนแปลงตัวรถมีเพิ่มขึ้นมาเยอะเช่นเดียวกัน
ครับ
ก็คือเราจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์ สองจุดห้า ทุกเกรดรุ่นเลยแถมแรงม้านะครับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นมาเลย
อืม โอ้เริ่มต้นเลยเหรอ
ถูกต้องแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะมากและประหยัดขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม อืม
สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร
ว้าว
หน้าจอตัวนี้นะครับมีเรื่องของตัวที่เราพัฒนาระบบขึ้นมา
ครับ
ให้รองรับ หนึ่ง Apple CarPlay นะครับ
อืม
สอง Android Auto แบบ Full Version ทั้งหมดนะครับให้จากนั้นเราสามารถใช้ฟังก์ชันมือถือเพื่อดูตำแหน่งรถยนต์ได้
ครับ อืมอืม อืม อืม อืม
ดูว่าเราเดินทางไปไหนอาจจะไม่ค่อยถูกใจพ่อบ้าน
อืมอ๋อพอโหลดแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ได้เลย
<laughs> ใช่โหลดแอปพลิเคชันแล้วดูได้เลยฮะ
<laughs> อันนี้ปิดได้ไหมขอโทษที
ปิดได้จะบอกว่าแอบกระซิบว่าปิดได้ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Car Freedom นะศูนย์รวมรถแต่งรถแข่งรถหรูนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ มาอยู่ที่เราอยู่ที่โชว์รูมโตโยต้านะครับผมควันหลงจากงาน Motor Expo นะตอนนี้ผมอยู่กับพี่
เบนครับ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
พี่เบสสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอ่าสำหรับวันนี้ครับถ้าพูดถึงโตโยต้าผมนึกถึงต้องแคมรี่อ่ะพี่
ถูกต้องครับ ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสร้อนแรงเลยว่าช่วงปลายปีและการ
นะ
improvement หลาย ๆ รุ่นนะครับ
ครับ
รวมไปถึงรุ่นที่เรากำลังเป็นยอดฮิตณตอนนี้เป็นรุ่น
ครับ
New Camry Improvement ใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
ก็คือเป็นตัว minor change เลยใหม่ล่าสุดเลยใหม่ล่าสุดเลย
ถูกต้องครับใช่ครับผม
ทีนี้ Camry เนี่ยผม ปัจจุบันเนี่ยคือมีกี่ generation นะพี่มีกี่รุ่นนะครับ
ตอนนี้นะครับ Camry ของเราเนี่ยปัจจุบันนะครับจำหน่ายอยู่ทั้งหมด
อืม อืม
สี่ เกรดรุ่นนะครับ
อาสี่เกรดรุ่น
แบ่งเป็นด้วยหนึ่งนะครับเป็นรุ่นเบนซินเครื่องเบนซินล้วนจะไม่มีระบบไฮบริดเข้ามาช่วย
เป็น อ่า
กับอีกสองเกรดรุ่นบนนะครับจะเป็นรุ่นที่เป็น เอช อี วี นะครับก็คือเป็นรุ่นที่มีระบบไฮบริดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ อืม
นะครับในส่วนของรุ่นที่เป็นระบบไฮบริดเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยอันนี้เคลมไว้ว่าประหยัดน้ำมันเยอะเลยทีเดียวในปัจจุบัน
อืม
และเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับการเปลี่ยนแปลงตัวรถมีเพิ่มขึ้นมาเยอะเช่นเดียวกันครับ
เยอะเช่นเดียวกันคือเพิ่ม option เข้าไปอีกเพิ่มความสะดวกสบายเข้าไปเทคโนโลยีใหม่ๆแน่นอนโอเคทีนี้โอเคทีนี้ผมอาจจะเริ่มเห็นแล้วทีนี้คันด้านหลังนี้เป็นรุ่นอะไรครับพี่
ครับ ถูกต้องใช่ครับ คุ้มค่าแน่นอนใช่ครับผม เอาเรามาตัวตัวนี้ก่อนนะฮะตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวเริ่มต้นเลยเมื่อก่อนเนี้ยจะบอกว่าเมื่อก่อนจะเป็นเครื่องยนต์
ครับ อืม
สองจุดศูนย์ นะครับปัจจุบัน
อ่าที่คุ้นหน้าคุ้นตากัน
ใช่ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเฮ้ยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ บางคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่แรงมันนู่นนี่นั่นนะครับปัจจุบันครับหมดข้อกังขาเลยก็คือเราจะเป็นเรื่องอ่าเครื่องยนต์
อืม อ่า ครับ
สองจุดห้า ทุกเกรดรุ่นเลย
อ๋อทุกเกรดรุ่นแล้วสองพันห้า
ใช่ครับ
สองพันห้าร้อยซีซี
ถูกต้องถูกต้องครับ
อืม
สองพันห้าร้อย ซีซี แถมแรงม้านะครับ สองร้อย สิบเอ็ด แรงม้าตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นมาเลย
อืม โอ้เริ่มต้นเลยเหรอสมัยก่อนนี่คือร้อยไปปลายนี่ก็หล่อแล้วนะ
ถูกต้องครับใช่ครับ อ่าล้อเดี๋ยวนี้ไม่พอเดี๋ยวนี้ไม่พอใช่ครับเดี๋ยวนี้ต้องเป็น
อ่าไม่พอไม่พอ
สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าสำหรับรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า เริ่มต้น ตัวนี้จะเป็น
อืม
สองจุดห้า สปอร์ตนะครับ
อืม
ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
อืม
แพงกว่าเดิม สองหมื่น
สองหมื่นเองเหรอ
สองหมื่น แต่ลูกค้าได้ฟังก์ชันเยอะมาก
อ๋อ โอ้คุ้มด้วยได้ซีซีเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
ครับพี่
ในส่วนของรุ่นนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์อ่า
อืม
สองจุดห้า อย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็น Dynamic Force ตัวใหม่
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับสี่สูบทั้งหมด
อืม
สองร้อยสิบห้า แรงม้านะครับ
อืม
แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
อืม
นะครับผมตัวนี้
โอเค
ถามว่าฟังก์ชันที่เราปรับเพิ่มขึ้นมามีอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นประกอบไปด้วยไฟหน้านะครับที่เป็นแบบ
ครับ
Full แอล อี ดี เกรด High แบบนี้
อืม Full แอล
นะครับ
อี ดี มีโปรเจคเตอร์ด้วยเนาะ
ใช่เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้เมื่อก่อนจะบอกว่าในส่วนของตัวที่เป็น
อืม
แอล อี ดี เนี่ยมันจะเป็นออกแสงสีส้มๆเลยต่างๆมันอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวแต่ปัจจุบันเราให้แบบนี้เป็นทุกเกรดรุ่นเลย
ครับ อ่า ครับ ทุกเกรดรุ่นเลยอืมลงตัวลงตัว
แบบนี้เลยทุกเกรดรุ่นนะครับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แล้วก็เรื่องของกันชนหน้านะครับเราดีไซน์ใหม่ให้ดูสปอร์ต
อืม ครับ อืม
เป็นมาตรฐานแบบนี้ทุกเกรดรุ่นเช่นเดียวกัน
ทุกเกรดรุ่นเช่นเดียวกัน
ใช่ครับผม
ว้าว
เรื่องของความแรงและเครื่องยนต์ข้างในห้องโดยสารเนี่ยอันนี้คือจะบอกว่า
โอเค
แรงขึ้นกว่าเดิมเยอะมากและประหยัดขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม อืม
สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร
ว้าวประหยัดมากเลยนะ
ในไซส์ใช่ในไซส์ที่เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี แบบนี้ครับ
อืมถือว่าเป็นรถค่อนข้างใหญ่แล้วค่อนข้างประหยัดด้วย
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับผม
เนี่ยโอเคในส่วนด้านข้างครับพี่ขนาดล้อแม็กครับผม
ได้ครับ ด้านข้างนะครับยังคงลักษณะที่เป็นล้อขนาด
อ่า
สิบเจ็ด นิ้วอยู่แบบนี้นะครับแต่มีการดีไซน์เรื่องของตัวล้ออลลอยแบบนี้ใหม่
สิบเจ็ดนิ้วอยู่ อืม
นะครับในส่วนของตัวที่เป็น สองจุดห้า เบนซินตัวนี้ตัวเริ่มต้นเนี่ยเราให้ล้อ
อืม
สิบเจ็ด นิ้วเผื่อว่าลูกค้าเอาไปเปลี่ยนหรือ
สิบเจ็ดนิ้ว
modify เพิ่มเติม
อ่าบางคนชอบแต่งชอบ modify
ใช่จะเป็นล้อ สิบแปดนิ้วอะไรต่างๆเราก็ไปเพิ่มเติมตัวนี้ได้
อ่า ทำแต่งมันได้อืมครับผมส่งด้านข้างครับพี่กุญแจนี้เป็น
ครับ
keyless เหมือนเดิมเนาะ
กุญแจจะบอกว่าเมื่อก่อนเป็น keyless นะครับแค่ฝั่งเดียวคนขับ
อืม อืม
ปัจจุบันนี้ครับทาง Toyota เล็งเห็นว่าเฮ้ยรถมันไซส์ขนาดนี้รถมันราคาขนาดนี้เนี่ย
ครับ อืม
เราเพิ่ม keyless เป็นสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารแถวหน้า
อืม อ่า
นะครับเราเข้าได้ทั้งสองฝั่งเป็น
อืม
keyless ทั้งหมดเลยจะหมดทั้งสามตำแหน่งเลยครับ
โอเค ครับผมถ้ามีกุญแจในตัวก็คือเข้าได้ทั้งสองตำแหน่ง
ใช่เลยครับเวลากุญแจอยู่ตัวเราเปิดประตูเพียงแค่เอามือสัมผัสลงไปแบบนี้
อืม ปึ๊บ
นะครับเปิดประตูออกรถแบบนี้ได้เลยนะครับทั้งซ้ายและขวาเลยเช่นเดียวกัน
โอ้โห หล่อมากครับหล่อมาก
ใช่ครับ
สุดยอดนะครับอันนี้ผมสงสัยตากล้องผมสงสัยครับพี่อันนี้คืออะไรฮะส่วนส่วนของจอข้าง
ครับ ตัวกระจกด้านข้างตรงนี้นะครับจะเป็นระบบ
อืม
Blind Spot Monitor นะครับ
อืม
เวลามีรถวิ่งออกมาจากทางด้านข้างตัวรถ
อืม
หรือนะครับเช่นมีมอเตอร์ไซค์มาทางด้านทางจากทางด้านข้างเนี่ย
ครับ
เราจะเปลี่ยนเลนกระทันหันนะครับจะมีเรื่องของตัวที่เป็นเซ็นเซอร์แจ้งเตือนที่กระจกทางด้านข้างซ้ายและขวาเลยเป็นแสงสีส้มๆขึ้น
อืม อืม อืมใส่ส้มๆ
เพิ่มขึ้นมานะครับตัวนี้ดีครับช่วยเวลาที่สมมติเราอยากจะเปลี่ยนเลนกระทันหันหรือเราอยากเผอิญว่าเราไม่ได้มองนะครับทั้งซ้ายและขวา
อืม อ่า ครับ อืม
ที่กระจกมองข้างจะแจ้งเตือนตัวนี้ให้ลูกค้าด้วย
อื
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์ก็ดี
ม อืม
รถยนต์หรืออะไรต่างๆที่มาจากทางด้านข้างตัวรถครับ
อืมสุดยอดเลยครับพี่สุดยอดเลยเหมาะสำหรับคนที่แบบใช้ชีวิตในเมืองในกรุงเทพมหานครเลยเนาะ
ครับ ถูกต้องใช่ครับในเมืองรถเยอะใช้กับตัวนี้มีประโยชน์ครับ
ใช่ ครับผมในส่วนของด้านท้ายครับพี่ไฟ ไฟท้าย
ครับด้านท้ายนี่ครับการดีไซน์ใหม่เรื่องของตัวที่เป็นไฟท้ายด้านหลังเนี่ยจะเป็นระบบแบบ
ตัวนี้มีอะไรเพิ่มตัวแมนเชิญอืม อืม
Full แอล อี ดี เช่นเดียวกัน
ครับ
เมื่อก่อนไฟแบบนี้จะอยู่ในเกรดที่เป็นระบบไฮบริดอย่างเดียวนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มให้ตั้งแต่ตัวที่เป็น
อืม
สองจุดห้า พรีเมียมเลย
ครับอืม
นะครับก็จะเป็นไฟท้ายเกรด high แบบนี้มีการดีไซน์ใหม่แล้วก็เพิ่มเรื่องของรูปลักษณ์ให้ดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นตามชื่อของเขาเลย
อืม ว้าว ครับ
ออกแนวสีดำๆรมดำตัวนี้ครับ
อืม สวยงาม สวยงาม
ปลายท่อคู่
ปลายท่อคู่ด้วย
ก็มีให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเช่นเดียวกันแบบนี้
อืม
นะครับเซ็นเซอร์รอบคันมีให้หมด
เซ็นเซอร์รอบคันมีให้หมดอืมฟังครบครันครบครันเนาะทีนี้ขออนุญาตชมห้องโดยสารนะครับพี่
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เดี๋ยวผมอยู่ฝั่งนี้พี่เชิญฝั่งนี้ก็ได้ครับโอเค
ได้ครับ โอเคได้ครับยินดีครับ
ครับ เราเข้ามากันในห้องโดยสารครับพี่
ครับผมทำมาครับผม
ทีนี้อ่าสำหรับห้องนี้
ทำมาในห้องโดยสารเนี่ยเราจะสังเกตอย่างแรกเลยที่เราสะดุดตานะครับ
อืม ครับ
อย่างแรกเลยจะเป็นเรื่องของตัวที่เป็นตรงคอนโซลกลางเรามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของตัวที่เป็นหน้าจอตรงกลางใหม่จากของเดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบ
ครับ อืม
built-in ที่มาพร้อมกับโรงงานหรือว่าฝังเข้าไปในคอนโซล
ครับ
ปัจจุบันมันจะเป็นเหมือนลักษณะดีไซน์แบบตัว tablet design
อืม
นะครับที่เป็นตัวหน้าจอตั้งขึ้นมา
อืมกำลัง in trend เลยนะ ตอนนี้แบบ feel แบบเหมือนแท็บเล็ตแล้วเนาะ
ใช่ <laughs> ใช่ครับ
โอเคอันนี้ขออนุญาตสตาร์ทได้ไหม
ได้เลยสตาร์ทได้เลยครับ
โอเคฮะ ขออนุญาตนะครับ โอเค
กุญแจจะอยู่จะอยู่ข้างนะ
โอเค เดี๋ยวต้องปิดประตูก่อนปะเออ
อ่านะครับแล้วก็สตาร์ทได้เลยครับ
โอเค อ๋อระบบ safety ถ้าไม่ปิดประตูก็สตาร์ทไม่ได้
<laughs> โอเคพอเวลาเราสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับก็จะเป็นตัว
โอเค อืม
Welcome ขึ้นมาที่เป็นของ Toyota แบบนี้เพิ่มขึ้นมาให้นะครับก็เพิ่ม
ครับ อืม
ความหรูหราเพิ่มขึ้นมานะครับ
ว้าวโดยการ
หน้าจอตัวนี้
ครับ
มันไม่ได้ดีแค่เรื่องของการดีไซน์เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่นะครับในส่วนของ
ครับ
Toyota เล็งเห็นว่าหน้าจอตัวนี้นะครับมีเรื่องของตัวที่เราพัฒนาระบบขึ้นมา
ครับ
ให้รองรับ หนึ่ง Apple CarPlay นะครับ
อืม
สอง Android Auto
ครับ
แบบ Full Version ทั้งหมดนะครับเมื่อก่อนเราจะเน้นไปทางที่เอ่อ
อืมอืม
Apple CarPlay เป็นหลัก
ครับ
นะครับในส่วนของปัจจุบันเราพัฒนาตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยให้ใช้งานได้ทั้งสองระบบแบบ Full Version เลย
ครับ อืม
ลูกค้าใช้งานง่ายมากครับเพียงแค่ในเรื่องของตัวใช้สายนะครับเสียบที่ตัวเป็น
อืม
Apple CarPlay เพิ่มขึ้นไปนะครับตัว
อืม
ยู เอส บี ของเรา
ครับ
ครับเราก็สามารถดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆได้นะครับโดยที่
อ๋อคือภาพนี่ขึ้นมาบนจอเลยใช่ไหม
ในเรื่องของตัวภาพเราจะใช้เรื่องของตัวที่เป็น Miracast เพิ่มขึ้นไปครับผมที่เป็นของตัวระบบ
อ๋อครับผม
Android ครับ
ครับผม โอเค อันนี้เป็น wireless charge หรือ เปล่าฮะอ๋อ
Wireless Charge ใช่ครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นตัวที่เป็น Wireless Charge
ครับ
แล้วก็เราสามารถใช้เรื่องของตัวโทรศัพท์
อืม
ที่มีระบบรองรับสัญญาณจาก Wireless เนี่ย
อืม
เอามาวางชาร์จตรงนี้ได้เลยครับ
ใช่ ก็ iPhone รุ่นใหม่ๆ Android รุ่นใหม่อะไรๆที่
ถูกต้องครับใช่ครับผม
ท่านๆใช้กันอยู่นั่นแหละใช่ไหมโอเค
<laughs> ใช่ครับผมใช่ครับ
ครับผม อันนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าเนาะ
ถูกต้องครับในส่วนของตัวรถเนี่ยก็เป็นพวกเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮต่างๆก็มีให้ตั้งแต่ตัวที่เป็นเริ่มต้นหมดอยู่แล้วครับ
มือไฟฟ้าตำแหน่งเกียร์ โอเคครับผม
นะครับ
ครับสำหรับ Camry เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเออบางท่านที่ซื้อไปก็คือเป็นระดับผู้บริหารเนาะ
ครับ ถูกต้องครับ
บางครั้งก็คืออาจจะไม่ได้ขับเองแต่เป็นนั่งด้านหลัง
ถูกต้องครับ
ทีนี้ด้านหลังมีฟังก์ชันอะไรบ้างครับพี่
ในส่วนของฟังก์ชันด้านหลังเดี๋ยวเรา
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตย้ายไปด้านหลังกัน
ได้ครับยินดีครับ
ครับผม
โอเคครับ ฟังก์ชันด้านหลังอย่างที่เราเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยจะสังเกตเรื่องของตัว legroom เนี่ย
ครับ
ค่อนข้างคือถ้าเป็นใน Camry เนี่ยมันจะกว้างขวางอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เบาะที่เรานั่งเนี่ยดูอย่างของผมเนี่ย
อืม
สูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าเนี่ย
สบาย
ขาเนี่ยโอเคยังเหลือเฟือเลยมาตอนนี้นั่งด้านหน้าก็ยังขายังเหลืออยู่ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ในส่วนของตัวแอร์ด้านหลังเรามีให้ตั้งแต่ทุกเกรดรุ่นอยู่แล้ว
อืม
นะครับมีในส่วนของตัวแผงที่เป็นปรับช่องแอร์ด้านหลัง
ครับ
มีให้นะครับแล้วก็ตัวช่องชาร์จ
อืม
ยู เอส บี ทั้งหมดสองตำแหน่งตรงนี้สำหรับผู้โดยสารแถวหลังให้เลย
อืม อืม สอนแถวหลังได้เลยโอเค
นะครับ แล้วก็ตัวที่พนักพิงตรงที่เท้าแขนตรงกลางสำหรับ
ครับ
ผู้นั่งด้านหลังเนี่ยก็มีเรื่องของตัวที่วางแก้วให้สองตำแหน่งตรงนี้
อืม สบายเลย
นะครับ และที่สำคัญของลูกค้าที่ชอบนั่งหลังและอยากจะหยิบของ
ครับ
แบบว่าเอ้ยเราอยากจะหยิบด่วนหรือใช้ด่วนจากที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนี่เลยครับ
อืม
จะมีช่อง
ว้าวช่องลับ
สำหรับ
ช่องลับ
<laughs> เป็นช่องลับนิดหนึ่งนะครับ ช่วงประมาณนี้
<laughs> ครับ อ่า
ประมาณห้านิ้วตรงนี้นะครับเราสามารถเอื้อมหยิบของ
ครับ อ๋อ
แบบสำคัญได้เลย โดยที่ไม่ต้องจอดรถหรือว่าจะเฮ้ยขอจอดรถเปิดประตูหลังเพื่อเอาของนิดหน่อย
ได้เลย ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเนาะอืมสุดยอดสุดยอด
ใช้ตรงนี้ได้ครับเป็นช่องลับขึ้นมาได้
ว้าว
ครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเป็นม่านไฟฟ้าเป็นปกติตั้งแต่ที่เราเริ่มมีผลิตอยู่แล้วครับ
ม่านไฟฟ้า อ๋อ โอเค ม่านไฟฟ้าเนาะ ก็คู่หลังก็ด้วยเนาะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอเค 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 ทีนี้สำหรับเครื่องยนต์ครับพี่
โอเค
ครับผม สำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้
อันนี้ ครับ
ก็คือ สองพันห้าร้อย ซีซี
ครับผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าเครื่องยนต์ในส่วนของตัวที่เป็น
ครับ
Dynamic Force สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับรุ่นใหม่จะแบ่งเป็นสอง
ครับ
สองเกรด
ครับ
เกรดแรกที่เราอยู่ในรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นตัวนี้ สองจุดห้า
ครับ
Sport สองจุดห้า
อืม
Premium
ครับ
เครื่องยนต์ตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อยเก้า แรงม้า
อืม
แต่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
อืม torque ใช่ไหม
แต่ที่ใช่เรื่องเรื่องของตัวแรงบิดนะครับ
อืม อ่า
แต่อีกหนึ่งเครื่องยนต์ที่บอกว่าอยู่ในรุ่นไฮบริดเดี๋ยวเราจะไปทำการ test กัน
อ่า ตัวที่สอง
ตัวนั้นจะ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า
อืม
นะครับประมาณ สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร
อืม
นะครับ ก็จะประหยัดเพิ่มขึ้นไปอีกด้วย แล้วก็เรื่องของพอเวลาผสานเรื่อง
อืม
ตัวที่เป็นระบบไฮบริดเข้ามามอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาทำให้แรงม้ามันเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ อืม
จะบอกว่าช่วง ศูนย์ถึงร้อย ใช้เวลาแค่ประมาณ เก้าจุดเจ็ด วินาที
อืม แป๊บเดียวเลย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวฮะ
<laughs> แป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียว
ใช่ครับ
โอเค
ในส่วนของห้องเครื่องตัวนี้นะครับ
อืม อืม
ก็ประกอบไปด้วยนะครับ ตัวเครื่องยนต์ตัว
อืม
แบตเตอรี่อะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นการดีไซน์จากทางโรงงานนะครับให้ลงตัวเพิ่มมากขึ้น
โรงงานเลยเนาะ
แล้วก็ทำให้รีดพละกำลังในเรื่องของแรงม้า
อืม อืม
แรงบิดได้เยอะตามไปด้วยครับผม
ครับผม อันนี้ทางโตโยต้าดูแลไงครับ สมมติว่าผมออกจาก ออกที่นี่ไป ออกจากที่นี่ไปสมมติเป็น
ครับ ครับ
Camry ก็ดี หรือเป็นรุ่นใดๆก็ดีอย่างเงี้ย
ครับปัจจุบันนะครับทาง
อืม
Toyota เนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายรุ่นเลยนะครับ
ครับ
เราได้ทำการพัฒนารถมาเป็นรุ่นปัจจุบัน มีทั้งกล่อง
อืม
Connect ให้จากโรงงาน
อืม
นะครับ เรื่องของระบบ T-Connect ให้เราก็มีให้จากโรงงาน
อืม
เราสามารถใช้ฟังก์ชันมือถือเพื่อดูตำแหน่งรถยนต์ได้
อืม อืม อืม
ดูว่าเราเดินทางไปไหนอาจจะไม่ค่อยถูกใจพ่อบ้าน
อืม อ๋อ มาโหลดแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ได้เลย
<laughs> ใช่โหลดแอปพลิเคชันแล้วดูได้เลยฮะ
<laughs> อันนี้ปิดได้ไหม
ปิดได้จะบอกว่าแอบกระซิบว่าปิดได้ครับเราสามารถทำการเปิดปิดฟังก์ชันนี้ได้แต่ถ้าท่านใดที่เป็นแม่บ้านอยากจะซื้อให้รถพ่อบ้านแต่แอบเปิดใช้
ปิดได้ครับผม โอเค
ก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้เช่นเดียวกัน
ก็สามารถทำได้ <laughs> โอเคครับ
ใช่ครับ ในส่วนของเรื่อง warranty ตัวรถเนี่ยเมื่อก่อนรถทั่วไปนะครับก็จะ
อืม อืม
warranty ที่ สาม ปีหรือว่า หนึ่งแสน
อืม
กิโลเมตร
ครับ
แต่ปัจจุบันแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นประกอบไปด้วย Camry Corolla Cross Revo
อืม อืม
นะครับแล้วก็ Fortuner
ครับ
เราขยาย warranty รับประกันไปให้เป็น ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร
หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเมตร
นะครับทั้งรถเนี่ยพวกนี้เรา warranty ให้หมดเครื่องยนต์เกียร์อะไรต่างๆนะครับ
อืม ทั้งรถเลย อืม อืม
แล้วก็ฟรีค่าแรงนะครับจากของเดิมก็คือ ห้าหมื่น กิโลเมตร
ครับ
ปัจจุบันเราขยายไปเป็นที่ ห้า ปีหรือว่า
ห้าปี
หนึ่งแสน กิโลเมตร
เอาเพิ่มอีก
เพิ่มไปอีกหนึ่งเท่าตัวถูกต้องครับ
เป็นหนึ่งหนึ่งแสนเลยอืม
ลูกค้าก็สามารถที่จะอุ่นใจได้ แล้วก็มั่นใจได้ว่าเฮ้ยรถเราเนี่ย
อืม
warranty จากศูนย์เนี่ยขยายไปเป็น สอง เท่าเลย
อืม
นะครับเราให้ทำให้เรามั่นใจว่าเฮ้ยรุ่น Camry ปัจจุบันเราใช้ยาวๆ
ใช้ยาวๆสบายใจเขาได้เลยเขาเลยโอเค
ใช้ยาวๆแน่นอนสบายใจได้ครับ
ครับผม ทีนี้เข้าช่วงที่สอง ขออนุญาต test drive นิดนึงเพราะเป็นตัวท็อปด้วย
ยินดีครับได้เลยครับ อันนี้เราให้ดูเป็น top grade เลย
ตัวท็อปเลยนะ เป็นไฮบริดเนาะ
จะ ไปลองกันว่าเฮ้ยห้องโดยสารมันเงียบไหมเครื่องยนต์สตาร์ทมาแล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันสตาร์ทแล้วเหรอวะเออมันสตาร์ทแล้วเหรอวะเป็นรถรถไฮบริดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อืม ครับ อืม อ่า ครับ ครับผม อ่ะ ตามไปเลยครับ ช่วงที่สองครับ
ยินดีครับ
ครับ
ปัจจุบันนะครับจะประหยัดอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
อืม
สิ่งที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยเมื่อเราถอนคันเร่ง
ยอด ครับ อืม
นะครับถอนคันเร่งจากหน้าจอมอนิเตอร์เราอย่างเนี้ย
ครับ
นะครับ มันจะเป็นการชาร์จแบตเตอรี่รีกลับเข้ามาที่ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดของเราแบบนี้เลยฮะการแตะเบรกก็ดีถอนเท้าจากคันเร่งก็ดีเนี่ย
อืม
มันจะมีการชาร์จนะครับจากตัวที่เป็นล้อรถยนต์นะครับการเบรกอะไรต่างๆ
อืม ครับ
ชาร์จกลับมากลับมาที่ตัวที่เป็นแบตเตอรี่
อืม
ไฮบริดของรถยนต์ให้เราแบบนี้นะครับเราสามารถตั้งให้ว่ารถเนี่ยถ้าออกนอกเลนเนี่ยมันสามารถจะดึงพวงมาลัยหรือว่าหน่วงพวงมาลัยกลับเข้ามาให้อยู่ในเลนให้ได้
อืม อืม
ปัจจุบันมันเพิ่มฟังก์ชันให้ตรวจจับพวกคนขี่จักรยาน
อืม
คนเดินถนนด้านหน้าพวกนี้
อืม
ยิ่งรถยนต์เนี่ยคือยิ่งตรวจจับไวมาก
อ
แล้วมันืจะระบบจะเบรกให้อัตโนมัติ
ม ครับผม ยูเทิร์นกลับมานะฮะ นี่เป็นโหมดสปอร์ตแล้วนะครับผม ขออนุญาตนะครับ สองร้อยสิบเอ็ดแรงม้า เฮ้ย
<laughs> ครับมันจะอารมณ์แบบดึงๆอย่างนี้เลยครับใช่ครับ
ดึงปื้ดเลยนะ โอเค รีบกลับบ้านขึ้นทางด่วน
<laughs> ใช่ครับรีบกลับบ้านแฟนบอกว่ารีบกลับบ้านเลยอะไรเงี้ยครับก็ใช้โหมดนี้ได้เลยครับ
<laughs> ครับโหมดสปอร์ตแล้ว โอเค ปิดก่อนก็ได้ครับพี่ เป็น normal ได้ครับผม
ได้ <laughs> โอเคครับ
ใจไม่ค่อยดีแล้วครับผม ครับผม